I dare you to fix me.
นกเยอะมากๆเลย
I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget.
จิงโจ้นี้เขาเรียกว่า Western Grey Kangaroo นะคะ หน้าตาเขาน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ เหมือนตุ๊กตาเลยเนาะ Grass tree นี้ก็เกิดตามธรรมชาติเลยเราไม่ได้ปลูกนะ สัตว์ป่าเขาก็จะมากินนะคะ น้องจิงโจ้นี้เราไม่ได้เลี้ยงนะคะ เขามาจากป่านะ เป็นสัตว์ป่าแต่ว่าเขาคุ้นเคยชินกับมนุษย์นะคะ โจ้ก็เห็นเรานะคะ เขาก็เกิดความเคยชิน ก็ไม่กลัวนะคะ ดูเขามองเรา <laughs> พูดอะไรคนเดียว <laughs> เขาชินนะคะ คือเราลงมาถ่ายรูปเขาบ่อยๆ ไปใกล้ๆก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่อยากให้เขาตกใจเนาะ ให้ความเป็นส่วนตัวเขาเวลาเขามากินหญ้าเนาะ เราก็ถ่ายอยู่ไกลๆไปไม่ต้องใกล้มาก ตัวนั้นสงสัยเราคุยอะไร ฟังเข้าใจไหม ฟังเข้าใจไหมที่พูด เข้าใจไหมคะ เข้าใจครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เขาจะพาลูกเขาออกมาหาอาหารตอนเช้าๆนะคะ ส่วนมากเขาจะมาประมาณ 6:30 ถึง 7:30 นะคะ เวลาเขาก็จะเดินมาผ่านบ้านเราเนาะ แล้วก็จะมาอีกทีนึงประมาณ 5 โมงนะคะ 5 โมงถึง 6 โมงก็จะเห็นเขาอีกค่ะ แล้วเขาก็จะไปหาที่หลับที่นอนเนาะ แล้วก็จะวนมาอย่างเงี้ยค่ะ มาทุกเช้า แล้วก็ทุกเย็น แล้วก็กลับเข้าป่า แล้วก็มาอีก หญ้ายังคาปากอยู่เลย โอ้โห กินง่ายแล้วก็อร่อยด้วย ตัวเล็กมองอะไรนะ มองอะไรนะ มองนกเหรอ อือหือ มีสีขาวอยู่ตรงหัวตรงกลาง งั้นไม่ก็ไม่ใช่ แม่เขาก็หูก็ไม่ได้แหว่งนะ ก็น่าจะไม่ใช่แมว ไปแล้ว ข้างหลังนั้นก็สีเรืองๆนั้นนะคะ เป็นใบของยูคาลิปตัส เสียงนกดังมากเลย ฟังดีๆนกที่นี่เยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงเช้าเขาออกมาหาอาหารกัน เสียงก็ไพเราะนะคะ ยามเช้า ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ กินเสร็จแล้วใช่ไหม โอ้ย มันคืออะไรนะ มองอะไรอยู่ บางทีก็มองนกนะคะ นกเยอะ มีนกแก้วเอ่ย นก เรนนะคะ เล็กๆ มี wagtail แล้วก็มี red breast robin แล้วก็มี pink galah มี crow นะคะ โอ้โห มีเยอะมากเลยนะคะ นกแถวนี้เดี๋ยว ถ้าว่างๆนะคะ เราก็จะมาถ่ายทำนกบ้างเนาะ แต่นกเขาเร็วนะคะ พอจะถ่ายแล้วเขาก็จะบินหนีเนาะ มันก็ยากนิดนึง เช้าๆก็มาแล้วนะคะ ประมาณ 7 โมงกว่าๆ น้องจิงโจ้ก็จะมาเยี่ยมสวนนะคะ วันนี้มาใกล้ๆกับต้นโพรเทียที่เราเพิ่งปลูกไปเอง เขาก็จะมากินหญ้ารอบๆนะคะ เราก็อยู่ไม่ห่างเขาเลยนะคะ ประมาณไม่ถึง 19 นะคะ ไม่ใกล้เขามากเพราะว่าน้องจิงโจ้เขายังเป็นสัตว์ป่านะคะ ดูเขาหาทางที่จะไปกินโพรเทียของเราหรือเปล่านะ อ๋อ เขากิน grass tree ก็ไม่เป็นไรนะคะ แบ่งเขากินนะคะ เพราะบางทีเขาทานเยอะนะคะ ทานหญ้า ทานใบไม้เอ่ย ก็ไม่เป็นไรก็แบ่งกันกินไปเนาะ กิน grass tree นะคะ อาหารโปรดเลย ดูตัวน้อยน่ารักมากๆเลย ใช้บางทีก็ใช้มือจับ <laughs> กินโปรเทียของเราไม่ได้นะ เพราะเราคลุมไว้แล้ว ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ดอกเขาสวยมากๆเลย อันนี้เป็นแม่ลูกนะคะ
I dare you to fix me.
ถ้าหูขาดแม่เขาชื่อว่าเมลนะ
I'm crossing the line again, falling on my knees.